สวัสดีครับ วันนี้มี มีงานพันท้ายนะครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ทำงานส่งของนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ดูครับ มือสอดสิบเอ็ดนะครับกำคอหนึ่ง ยกยิง ยกยิงนะครับ เจ็ดกระบอกก่อนนะครับทำไม่ไหวแล้วครับทำไม่ทันนะครับ ปิดรับงานก่อนนะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านรอได้ ผมก็จะรับงานไว้นะครับ เป็นเดือนสองเดือนก็เป็นปีท่านก็รอนะครับ อ่า อันนี้สำหรับงานค้างนานนะครับสำหรับที่ผมค้าง ค้างส่งนะครับ นี่เลยครับ โอ้โห สุดหน้าจะเป็นไม้ประดู สิบสองท้ายสักทองสิบสองท้ายนะครับ มือสอดทางนั้นนะครับ เจองานหนักครับรอบนี้นะครับ เจองานช้านะครับ คือมันเป็นทรงมือสอดนะครับ งานช้านิดหน่อยนะครับ ยกยิงอีกนะครับ สิบห้านะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตปิดรับงานก่อนนะครับ อ่า สักเดือนนึงเนาะ สงสัยน่าจะหมดนะครับ ประมาณ สามสิบเจ็ดกระบอกนะครับ อ่า อันนี้ก็ของงานที่ผมค้างไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรอลังดำมาจะประกอบให้ อันนี้เพิ่งเอามาลงสีซ้ำอีกรอบนะครับ เพื่อว่า เพื่อ เพื่อว่าให้มันเงาดูดีอีกขึ้นนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่า หาว่าผมไม่ทำงานนะครับ ไม่อัปเดตอะไรครับ ผมอัปเดตให้นะครับ แต่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ มือตอนนี้มือผมก็เย็บอยู่นะครับ เย็บอยู่นะครับ สิบเข็มนะครับ อ่ะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องเร่งกันนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ยกยิงนะครับ ท้ายไม้ประดูนะครับ อ่า ก็ท้ายมีตำหนินะครับ เดี๋ยวผมจะทำ ทำขายนะครับ กระบอกละ สองพันสอง นะครับ อ่า ท้าย ท้ายไม่ตำหนิ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ บวกค่าส่งอีกหนึ่งร้อย เป็น สองพันแปดร้อย นะครับ ค่าส่งก็คือ อีกที่ผมบอกว่าค่าส่งอีกหนึ่งร้อยก็คือ เป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่า เพิ่มนะครับ ขอนะครับ ขอไม่ต้องเร่งนะครับ ชุดนี้นะครับ จะเอา จะสมมติจะเอาคนมาช่วยทำเพิ่มก็ ไม่ไหวนะครับ มานั่งดูหน้ากันนะครับ อ่ะสองคนพอครับสองคนพี่น้องครับช้าช่างมันครับ นี่นะครับ นี่ก็ยกเยงนะครับ ผมลงสีให้นะครับ ท่านที่สั่งงานดิบทิ้งไว้สองสามเดือนก่อนนะครับ ถ้าผมหายแล้วค่อยมาว่าผมนะครับ อันนี้ผมอัปเดตงานเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวท่านว่าจะหาว่าผมไม่ทำงานส่งของทำอยู่ครับ รอเสร็จผมก็ส่งนะครับ เหนื่อยครับตรงนี้นะครับอ่ะ ดูนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ผลงานช่างสิงห์ นะครับ ขอบคุณครับ